มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะคะ เชื่อว่าเลื่อนฟีดไปที่ไหนคนก็รู้จักกันดีสำหรับหญิงลี หรือว่าพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ ซึ่งเป็นเจ้าของเพจวีน มีคนติดตามจำนวนมากเลยค่ะ เรียกว่าตอนนั้นเป็นตำนานทีเดียวนะคะ คนต้องไปรอนั่นสถานีหัวลำโพงแทบแตก แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ชื่อเสียงเงินทองกระแสต่างๆ ก็ไม่เหมือนเดิม ล่าสุดนะคะเพจจ๊อกจ๊อกได้อัปเดตเรื่องราวของแม่หญิงลีบอกว่ากลายเป็นคนไร้บ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับบังลีต้องออกไปเช่าห้องอยู่ หลังจากที่เอาบ้านไปวางเอาเงินมาปั่นปั่นจนไม่มีเงินใช้หนี้สุดท้ายโดนยึด ย้อนไปปีที่แล้วช่วงตุลาคมบังลีเคยถูกยึดบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะไม่มีเงินจ่ายเดือนละ 20,000 บาท เพราะว่าเอาบ้านเอาที่ไปวางไว้ จนน้องชายตัวเองต้องขอผ่อนต่อเองแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่นานไปก็ไม่มีเงินจ่าย จะหาจากที่ไหนได้เดือนละตั้ง 20,000 สุดท้ายไม่มีส่งเหมือนเดิม ต้องพากันแยกย้ายทางใครทางมัน บังลีก็ต้องออกไปเช่าห้องอยู่ เป็นหนุ่มห้องเช่าเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ได้ข่าวมาว่ามีหนังติดต่อให้นางไปเล่นไม่รู้จะเล่นไหมนะคะ โพสต์ดังกล่าวชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย แถมยังนำไปเทียบกับคนดังคนอื่นๆ ที่แม้ทุกวันนี้จะไม่มีกระแสเหมือนเคย แต่ชีวิตกลับดีขึ้นเรื่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ